โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเกมเมอร์ทีวีเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปฝึกฝีมือ EP 9 นะครับ เนื่องจากว่าคลิปที่เราเนี่ยมันหลุดไปเฉยๆเลยนะครับ คลิปที่8นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนผมเขาจะมาเล่นด้วยนะครับ นี่ไงมาละ มา สวยครับสวย เวลาผมเปิดมาคุยกับเพื่อนนะครับ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย เมื่อกี้ผมเปิดมาคุยกับเพื่อนนะครับ นี่ก็เพื่อนผมนะครับ แรง heroic นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา test ในโซนฟรีสไตล์ครับ ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย ก็มาแล้วนะครับ มันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับ แล้วผมก็จะพูดกับเพื่อนไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนเนี่ย เสียงผมมันจะหายนะครับ ก็ ผมก็จะใช้เป็น Woodpecker นะครับ ก็ใครที่ได้ดูคลิปเพื่อนผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Woodpecker เหมือนเดิมครับ เพราะว่า SVD เขาลากหัวไม่ขึ้นนะครับ ชื่อช่องเพื่อนผมก็มีชื่อว่ากิตตนายภูมาลัยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ถ้าพิมพ์ถูกเนี่ยเจอแน่นอนครับ เดี๋ยวก่อนนะ Woodpecker ใส่อะไรได้บ้างอะใส่นี่ได้ นี่ได้ แล้วก็นี่ นี่นะครับ ผมก็จะใส่เซตประมาณนี้เลยนะครับ เป็นหัวแคนสกายแอโร่นะครับ ส่วนผมเป็นหัวแคนมาเฟียสายโหดครับ ก็โดนหวยอีกแล้วนะครับ แต่นี่เดี๋ยวเจ้าของถูก กระเป๋านี่เอาไปเลยเจ้าของถูก ก็นะครับ ผมก็ทำคลิปรีวิวหัวมังกรนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่คลิปนี้หรอกนะครับ โดนหัว หัวอยู่นะ นั่นไง นั่นไง เจอหนึ่ง เจอหนึ่งครับ จังหวะนี้ เฮ้ย มันไม่มีคนเลยนะครับแถวนี้ ก็อันดับแรกนะครับ เราต้องไปเอาไอวอลกันก่อนเลยนะครับ เฮ้ย เพื่อนผมยิงหัวไปหนึ่งแล้วนะครับ ตายวอกันก่อนเลย ลงเลยลงเลย เพื่อนผมก็ค่อนข้างโหดนะครับ โอ้ใครบอกให้ใช้ดีเฟตเลย เอ้ย เฮ้ยมังกรผมก็อัพเลเวลเรียบร้อยนะครับ เป็นเลเวล พันนะครับวัน เลเวลวันเลเวลหนึ่ง หัวแตกไปเลยครับ ยิง โอ้โหโอ้โหเอาตัวเอาตัว เอาตัว เอาตัว กระโดดลงมาแล้วก็ ยิง เอาตัวหลังก็ยิงผมนะครับ แต่ผมค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะรีบๆไปนะครับ โดนหัวอยู่นะ โอ้ โอ้ เกลียดจริงๆเลยพวกอัดตัวนี้ วิ่งสวนวิ่งสวน เก็บสวน จุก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 มาสเตอร์ ได้ยินเปล่า จุกมาสเตอร์ หัวแตก หัวแตกอยู่นะ หัวแตกเอ้ย โอ้เขายิงหัวผมหน่อยนะ ก็เพื่อนผมก็ค่อนข้างโหดนะครับ แต่ว่าผมลากซองควงไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าผมลากระยะไกลถนัดกว่านะครับ ใครยิงใครยิง ก็อยาก นี่กระโดดโคตรเท่เลย โอ้โหอัดตัว เล่นเป็นปะเนี่ย2 เม็ดแตก หมายถึงโดนหัว2 เม็ดนี่ครับ หัวแตกไปดิยืนเอ๋อ หัวแตกข้อหา อะไรเขาบอกว่าข้อหาอะไรของคุณวะ ไอ้เป็นคนยิง เพื่อนผม ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่า โดนหัวอยู่ไม่เป็นไร ก็โดนหัวค่อนข้างบ่อยนะครับ โอ้โดนหัวแต่ไม่ขึ้นหัว โอ้เพื่อนผม ดวลกับเพื่อนเนี่ยนะ ยิง โอ้ โอ้ โอ้ล็อกตัวนู้นเฉย เอาตัวนี้ให้มันจบก่อน รู้สึกว่า ลิงพลาดนะครับ โอ้โอ้เจอไอ้ตัวนี้ โอ้โคตรตัวเลย โอ้ยนี่มันว่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนผม ยังก็ต้องกระโดดลงตรงนี้ครับเชื่อผม ราชาฟรีไฟไม่มีใครแซง ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับ ผมก็จะพยายามมีหัวได้มากที่สุดละกันนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดยิงหัวแบบลากเฉียงนะครับ แดง สีแดงแรงไม่มีนะครับ คือบางคลิปมันก็ชอบตัดจบไปเฉยๆเลยนะครับทั้งที่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันตัดจบไปได้ยังไงนะครับ เออ แต่ก็ยังอยู่นะครับ ผมก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันยังอยู่หรือยังนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆ ไม่สิ ออกมาดี ก็ออกมาดี มีคนเอาแสดงว่ากิจมาเอาไอ้วอลกิจตายแน่เลย ทุกคน เฮ้ย โคตรเอา โคตรเอา หนีก่อนทุกคนหนีก่อน โอเคนะครับ ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ บายบายบาย ไม่ไม่ไม่เล่น CG 15เฉย เอาใหม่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  ถ้าวันนี้ก็นะครับ บ๊ายบาย